มาต้นแค่ไหนครับ
ปลูกเล็กดิอาจารย์เล็ก
เล็กมาก
เล็กเล็กนิดเดียวอาจารย์
อ่า แล้วปลูกลึกไหมครับ เนี่ยต้องดูเลย
ก็
ต้องคุยดูเลยว่าปากถุง
ไม่ไม่นะอาจารย์
ถ้าไม่ลึกโอเค
ไม่ไม่ลึกนะฮะอาจารย์
อ่า เพราะว่าที่กันแกนแบบนี้ที่เจอบ่อยก็คือหนึ่งคือปลูกลึก
มัน
สองคือรากขด แต่ว่าต้นเล็กรากไม่ขดอยู่แล้ว
มันอาจมันมันอาจจะเป็นที่ว่าเราอ่ะอ่าตอนตอนตอนปลูกอ่ะเรา เราไม่ได้ยกโคกเกี่ยวไหมปลูกอันนี้ผมปลูกปลูกพื้นนะเนี่ยผมเพิ่ง
ปลูกพื้นถ้า
ผมเพิ่งเอาดินมาเอาเอาลูกหลังนี้เอาดินเนี้ยมามาใส่ทีหลังอย่างนั้นเนี้ยเติมทีหลังใช่ครับ
มาเติมที่หลังเหรอครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ รากขึ้นมาไม่ทัน
เหรอ
คือรากทุเรียนมันจะแค่ห้าถึงสิบเซน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะเติมดินเนี่ย ปกติอย่างต้นใหญ่เติมได้เติมตรงโคนนิดๆ แต่ตรงทรงปลายใบเนี่ย เหมือนว่าสมมติเราปลูกปลูกไว้แค่นี้เนาะ
ครับ
แล้วเราถมดินถมหินขึ้นไปอีก
ครับ
มันก็จะสูง คราวนี้รากจะขึ้นไม่ทัน
อืม
ขึ้นไม่ทันปุ๊บอาหารหรือการการบางทีมันจะมีรากอากาศหาอากาศมันจะขึ้นไม่ทัน
ครับ ครับ
อืม เนี่ยก็เลยอยากอยากรู้ว่าปากถุงมันลึกไหมตรงเนี้ย
อาจารย์คุยด้วยเดี๋ยวนะ
อ่าลองลองลองคุยดูได้เลยครับ
ไม่ลึกเนี่ยของเราปลูกไม่ลึก
ไม่ลึกนะอาจารย์เนี่ยนะ
ถ้า การ
อาจารย์อยู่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 นี่แล้วเนี่ย
โอ้อันเนี้ยโอเค
อยู่อยู่นี่แล้วอาจารย์
อย่างงี้งี้ได้ครับ ไม่ไม่มีปัญหา
นี่ครับอาจารย์
อืม อันนี้ได้ตอนตอนแรกผมนึกว่าลึกมาก ถ้าอย่างเงี้ยได้
ไม่ไม่อาจารย์ เพราะว่าผมอ่ะคือเวลาที่ผมเอาดินมาเติมเนี่ยผมผมไม่ได้ถมถมโคนเลย
อ่า
ผมผมจะถมรอบรอบนอกอย่างเดียว
อ่าถ้ารอบนอกได้อยู่ครับเพราะชุดที่ลากอยู่เนี่ยยังไม่ได้
อย่างเงี้ยครับอาจารย์ เนี่ย
นะครับ
ประมาณอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้ใส่เป็นเหมือนกันใส่สูตรเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยอาจารย์ทุกผมผมใช้อย่างเดียวกันเลย
แต่ว่าผม เอ่อ มันจะมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเนาะ ผมจะอธิบายเรื่องเรื่องต้นพันธุ์ด้วย
ครับ อ่ามีส่วน
คราวนี้อย่างสมมุติว่าถ้าเราปลูกไม่ลึก
ครับ
แล้วก็ต้นเล็กรากไม่ขดอยู่แล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็ดินก็เป็นแบบไม่ได้ขี้เหร่นะ
ครับ
มันจะเหลือเรื่องเดียวคือต้นพันธุ์ คราวนี้เราเลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยชุดอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
จะให้ลองบำรุงตามสูตรเราสักสองเดือน
ครับ
ถ้าไม่ขยับบางทีต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเอง
อ่าครับ
ถ้าไม่ขยับนะ
อ่าฮะ
คือสู้ซื้อปลูกใหม่เร็วกว่า เพราะสี่ห้าเดือนจริงๆมันมันเล็กไปหน่อย
มัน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 ต้องขึ้นนะ
ต้องขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวสี่ห้าเดือนตรงนี้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปดูตรงตรงนู้นผมปลูกประมาณกี่เดือนนะที่ในสวนมะม่วง
อืม
เจ็ดเจ็ดแปดแปดเดือน
อ่า
เดี๋ยวไปดู
คราวนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวลองบำรุงตามสูตรเราสักสองเดือนก่อน
ครับ ครับอาจารย์
ถ้าไม่ขยับประเมินได้เลยครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ดูนะอย่างเงี้ยปลูกพร้อมๆกัน
เออ อ่า
อันนู้นก็ปลูกพร้อมกันนะ
อ่า อันนั้นได้พี่เลี้ยงร่มหน่อย
อ่ามีพี่เลี้ยงร่มแล้วเดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อยนะครับอาจารย์
อืม เพราะปกติอย่างอย่างแม้แต่หมอนแต่อะไรก็แล้วแต่ร้อยต้นมันก็จะมีหลุดมาสักสามต้นห้าต้น
ที่แรกว่าจะตัดทิ้งหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันเนี่ยอาจารย์อย่างเงี้ย
เออเอออันนี้ยังพอได้นะ
รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน อย่างเงี้ยรุ่นเดียวกัน
อันนี้ยังพอได้
อาจารย์ดูตัวนี้
อืม